ครับ โนนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ สวัสดีแลงๆ ครับพี่น้องครับ 20 กันยายน 2568 ครับ มา ได้เวลามารับตัวเรียบร้อยครับ โอ้ย คันแรกในชีวิตพี่น้องครับ เขาว่าทุกคนต้องมีครั้งแรกเสมอครับ โอ้ย 266 ครับพี่น้องครับ 366 <laughs> เอกพาณิชย์ครับ นี่ละสามล้อของแท้พี่น้อง มีฮอดแหนบ โอ้ย ดูครับ ผ้าเบรกยังตึงยังหนาๆ เลยครับ ปุ่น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  เป็นเครื่อง 130 ซีซีนะครับเด้อ ของเอกพาณิชย์ อุดรธานีครับ สกายแล็บเอกพาณิชย์ครับ APN ครับ เห็นบ่ครับ นี่ นี่ หลังคายังแน่นๆ เลยครับพุ่น ซื้อวันนี้แถมตะกร้าไปใส่หวีพร้อม หวีผมเปื่อยๆ ครับ ของแท้เลย <laughs> โอ้ย สิงห์ทวินครับ สิงห์ทวิน 130 ซีซีครับ โอ้ สวยๆ เลยครับ แห้งๆ ครับ เครื่องแห้งๆ ครับ เครื่องแห้งๆ เลย รถผู้เฒ่าจอดครับ ซื้อมาละจอดครับ ปี 2014 ครับ นี่เห็นบ่ครับนี่ เอกพาณิชย์ 2014 ครับ บังโคลนก็ยังๆ อยู่ครับนี่ ทั้งบังโคลนไฟหน้าต้องไปเช็ค เดี๋ยวผมเช็คระบบเด้อ เช็คระบบก่อนแป๊บหนึ่ง นี่มีหม่องเดียวนี่นะครับ สิได้เปลี่ยนเบาะนั่งครับนี่ ไม่เป็นปัญหาครับ น่าจะเปลี่ยนเบาะนั่ง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ เช็คเบรก เช็คหยังก่อน แล้วค่อยแจ้งราคาเด้อ สวยๆ ครับ นี่ พร้อมกับรับสมาชิก ผมซื้อไว้ตลอดแล้วครับ นี่ ตลาดกำลังมาครับ สาลี่ครับ สาลี่เหล็กเด้อ สาลี่เหล็ก พื้นปูพื้นไม้ ระยะทางประมาณ 100 กิโลเป็นประกันครับ คนฮอดบ้านได้แสดงว่าผ่านครับ ใครสนใจเด้อ นะครับ สามล้อไฮเทคครับ สกายแล็บกับสาลี่ 0958422028 โนนไทยรถไถมือสอง สวัสดีครับ อุ้ย งามเลยพี่น้องครับ 266 นี่รหัสเพิ่น 1T266 ครับ สวัสดีครับ สวยๆ เลย เครื่องยนต์กับใหม่ๆ ครับ แห้งๆ เลยครับ ถึงบ้านด้วยความปลอดภัยครับ 110 กิโลครับ 110 กิโล ไป
สลีแน่นหลายพี่น้อง ขี่นำหลังมาบ่สายเลยครับ โอ้ แน่นคัก สลีงามๆ ครับ มาพร้อมกับรถสามล้อ
ครับ สวัสดีครับ โนนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ อุ้ย ค่ำมับครับพี่น้องครับ หลังเลิกงานครับ ไปรับตัวเรียบร้อยครับ เอกพาณิชย์ครับ สามล้อ สกายแล็บครับ สกายแล็บ ไทยประดิษฐ์ครับ เอกพาณิชย์อุดร พร้อมกับพ่วงสาลี่เหล็ก โอ้ย แล่นบ่มีส่ายเลยครับนี่ <laughs> แน่นมากครับเนี่ย ว่าเป็นบ่ได้พ่วงมากครับ แล่นน้ำคนทีวีทีวีเลย โอ้ย ของเขาดีจริงครับ รอติดตามนะครับ รอฟังราคาด้วยครับ สวัสดีครับ ไป ลูกค้าทางอำเภอนาทม นครพนมครับ ระวังเด้อ มัดจำไว้เมื่อวานครับ วันนี้ สงสัยได้ฤกษ์ยามกลางคืนครับ <laughs> โอ้ ได้ฤกษ์ยามกลางคืน ประมาณเกือบ 2 ทุ่มครับ ระวัง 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 ประมาณจักโลฮอดบ้าน 50 บ่ อ้าว เดินทางปลอดภัยครับ โอ้ย ประมาณ 20 ครับวันนี้ 20 กันยายน 2568 ครับ เมื่อคืนนี่ก็เที่ยงคืนครับ ได้ฤกษ์ยามกลางคืนแล้ว เดินทางปลอดภัยเด้อ ขอบคุณมากๆ ครับ โอ้ย กลับจากรถรับสามล้อกับผู้ดีเพิ่นโทรมาระหว่างทาง ว่าสิเข้ามาเอารถเด้อ เพิ่นมัดจำไว้เมื่อคืนนี่แหละครับ ค้าขายร่ำๆ รวยๆ ครับ ขอบคุณแอดมินทุกช่องเด้อ ที่เปิดช่องทางการขายให้ครับ แอดมินทุกช่องเลย โอ้ย มืดครับ เปิดไฟนิดนึง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ ยางก็ขายดีครับ มื้อนี้ยางไปสองคู่ครับ นี่ ใกล้จะหมดแล้วนะ บางออกเลยครับ <laughs> ไปสองคู่ครับ ไล่มาอยู่ 15 คู่ครับ เหลือซ้ำนี่แหละครับเนี่ย เหลืออยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม ประมาณ 5-6 คู่นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ แต่ว่ายางเปอร์เซ็นต์นี่ยังหลายครับ สวัสดีครับ ครับ นนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ สวัสดีเที่ยงๆ ครับ ประมาณ 5 โมงครึ่ง กำลังนำส่งครับ มา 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 เดี๋ยวพ่อรีวิวต่อครับ แวะซื้อปิ้งไก่แล้วก็รีวิวไปด้วย นี่ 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 นะครับ เป็นเก้าอี้พักคอยนะครับ นะ เก้าอี้พักคอย สี่ที่นั่งครับ สามที่นั่งครับ นี่ นี่ FC ทางบ้านดุงครับ สั่งมา เดี๋ยวนำส่งให้แล้วครับ ราคาเบาๆ ครับ โอ้ย ราคาส่งครับ มัน ราคาเก้าอี้ว่ามันซ้ำกันเอาโลดนะ แต่ว่าถูกกว่าร้านค้า ถูกกว่าออกใหม่แน่นอนครับ พอได้ค่าน้ำมันครับ เดี๋ยวจะไปตามเก็บรถไถนาโซนนี้กลับไปด้วยนะ ขอบคุณ FC ทางบ้านดุงนะ ที่ให้ความไว้วางใจครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ทุกคนครับ โอ้ กำลังแวะซื้อปิ้งไก่ครับ นี่ ไก่ย่างวิเชียรบุรี กินข้าวเที่ยงกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ครับ นนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ สวัสดีแรกๆ บายๆ ครับ มาดูสมาชิกใหม่พี่น้องครับ <laughs> เดี๋ยวนิ่มๆ นิดนึงครับ เงียบๆ นิดนึง อุ้ย เบิ่งเบาครับพี่น้อง ET 95 ตัวนูนครับ นูน S Series เด้อ นะครับ ตัวนูน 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 นั่น เสียงได้เบาแฮงครับพี่น้องครับ เบาครับ เบา เบา เบาได้นิ่มเลย <laughs> โครงบิ๊กจิ๋วครับ นี่ โครงบิ๊กจิ๋ว 88 ครับ บิ๊กจิ๋วลายเสือ โอเค น่าจะตกลงราคากันได้อยู่นะครับ เบาๆ นิดนึงครับ เดี๋ยวเจ้าของมันเปลี่ยนใจ <laughs> โอเคนะครับ อุปกรณ์ครบชุดครับ เบาได้นิ่มๆ เลยครับ นี่ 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 เห็นไหม เพิ่นยังบ่รู้อยู่ครับว่ารถเพิ่นเป็นตัวนูนครับ นะ มันสิเป็น ET นี่ละว่าซั่นเพิ่นว่า สวัสดีครับ ครับ นนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ สวัสดีแรกๆ วันเสาร์ครับ ฝนก็เที่ยวตกเที่ยวแดดอยู่ครับ มาฟังเสียงกันครับ คันนี้เป็น RT 90 ครับ โครงบิ๊กจิ๋วมิเลเนียม 2000 ครับ เจ้าของไถนาเสร็จ มีความจำเป็นต้องได้ขายครับ ขายก็รับซื้อให้ครับ โอ้ ได้นิ่มมากครับ โอ้ ดังอยู่ข้างหน้าเลย ดังอยู่หน้ากากหน้าครับ เครื่องดับปื้อครับ คันนี้อาจจะได้ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ดูอาการแล้ว โอเคนะครับ สวัสดีครับ ครับ เกาะติดชีวิตคนหารถไถครับ โอ้ น่าจะกลับบ้านไม่ได้ครับวันนี้ ติดฝนครับ ติดฝน โอ้ พาดูบรรยากาศครับ เอารถขึ้นเรียบร้อยครับ แต่น่าจะกลับไม่ได้ครับ <laughs> น่าจะได้นอนทั้งพี้ทั้งอุดรนี่แหละครับ มื้อนี้ นอนนอกสถานที่ครับ โอ้ นี่แหละครับ เกาะติดครับ กว่าจะได้รถมาแต่ละคันนะพี่น้องเด้อ ลำบากครับ เพื่อจะตกลงซื้อขายกันได้ คนนั้นว่าขาย คนนี้ว่าบ่ขาย ผุนฟ้าเหลื่อมครับ ลูกว่าขาย แม่ว่าขาย พ่อว่าบ่ขายครับ เพื่อจะตกลงกันได้ค่ำครับ ประมาณนี้ รอติดตามครับ รอติดตามครับ โอ้ย ฝนดีครับ ฟ้าใสๆ ถือว่าตกโดนแน่นอนครับ เอา ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปครับ สู้ๆ ครับ เป็นกำลังใจสู่ทุกคนครับ สวัสดีครับ ครับ นนท์ไถรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันอาทิตย์สดใสครับ 21 กันยายน 2568 ครับ มา มาพี่น้องครับ มา มารับตัวตอนเช้าๆ เลยครับ เมื่อวานนี่ฝนตกแฮงครับ เอาเมือบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้แต่ละคันเนาะพี่น้องเนาะ ยากลำบากแสนเข็ญครับ นะ มารอติดตามของสวยๆ ต้องยากนิดนึงครับ มา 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 เดินดูใกล้ๆ ครับ มา มา โอ้ย สยามล้วนๆ ครับ ฝุ่นฝนมาอีกแล้วครับ ฝุ่นมืดอือคือมีสองฟังก์ชันให้เลือกนะครับ โอ้ย อย่างแท้นะครับ นี่ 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 โครงสยาม NC พัดครับ ตัวนี้ครับ สยามคลัตช์คู่ครับ คลัตช์คู่ รถใช้งานน้อยครับ หัวมันติดอีแตนครับ เพิ่นเลยขายโครงครับ 1 ปีขนเข้าเทื่อเดียวว่าซั่น นอกนั้นก็ยกขึ้นอีแตนครับ คันที่สองครับ โครงใหม่ล่าสุดเลยครับ พัดเอ็กครับ โอ้ พัดเอ็ก พัดเอ็ก พี่น้อง สวยๆ เลยครับ โครงพัดเอ็ก ET 110 11 แรงครับ รถเขาล่องอ้อยครับ ตัวนี้ครับ ไม่เคยไถนาครับ ขายแต่ล่องเขาแต่ล่องอ้อยอย่างเดียวครับ โอ้ย สวยๆ เลยครับ เก็บมาสองครับ ยังเหลืออีกสองคันครับ เดี๋ยวตามมาติดๆ ครับ มื้อนี้มาเอาสี่คันพี่น้อง สี่คันครับ สี่คัน เบิ่งความเดิมครับ อุ้ย ของแท้เลย เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยครับ อุ้ย ได้คันใหม่มาพร้อมครับ ปิกอัพนะ ของแท้ครับ <laughs> ได้รถปิกอัพมาใหม่อีกหนึ่งคันด้วยครับ อุ้ย อีซูซุ โอ้ งามครับรถเพิ่นแหม <laughs> ไม่เอาป้ายทะเบียนนะครับ SLX ครับ งามแต่เดิมบางเนี่ยนี่ ฟังเสียงครับ อ่ะ เดินทางด้วยความปลอดภัยครับ สวัสดีครับ ครับ นนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ มาเบิ่งของแท้ครับพี่น้องครับ ZT 155 ครับ สายวิ่งถนนครับ สายวิ่งถนนครับ โอ้ย ประกบคู่เรียบร้อยครับ ยางใหม่ครับ ยางใหม่ เกียร์ดีครับ เกียร์ 2 เกียร์ 2 ค่อยๆ ได้ มันเร็วได้พุ่น โอ้ย ของแท้ครับ <laughs> ใหม่จากรถสดจากทะเล ของแท้เลย อย่าไปเร่งแฮงได้ เกียร์ 3 มันยังจวดได้น่ะนะ เอาถอย ถอย ถอยมาเก็บพี่ ถอยเก็บพี่ <laughs> มา มา ค่อยๆ ค่อยๆ <laughs> รีวิวของแท้ครับ พุ่น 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 เขาเก็บพุ่นเลยพุ่น โอ้ย ของแท้อีหลีครับ พุ่น เขาพุ่นเลย เครื่องนิ่มๆ ครับ โครงสวยๆ ยางแท้ ยางใหม่ครับ ใหม่จากรถสดจากทะเล ของแท้เลย สวัสดีครับ ครับ นนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ สวัสดีเที่ยงๆ ครับ 21 กันยายน 2568 ครับ มา มา โอ้ย รถลงแล้วครับ เตรียมส่งครับทีนี้ รับเข้ามา ผมออกมานำรถอยู่สองคันครับ แล้วก็จะตามมาอีกสามคัน แต่ช่วงนี้คือต้องได้เอารถไปส่งแล้วครับ นะ ปลายทางสกลนครครับ โคกศรีสุพรรณเด้อ โครงบิ๊กจิ๋วครับ บิ๊กจิ๋วเหล็กเส้น เดี๋ยวสิไปรับรถทางโคกศรีสุพรรณกลับมาพร้อมครับ อ่ะ ได้ราคากันนะครับ ฝากลูกค้า สวัสดีครับ โอ้ย งามเลยครับเนี่ย ตัวนี้นะครับ ลูกค้ามาเทิร์นครับ ขายราคาทุนครับ ขายราคาทุน ขายราคาทุน อ่ะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ อ่ะ ยังมาเบิ่งของใหม่นิดนึงครับ ของใหม่เข้าร้านใหม่นี่ อันนี้เข้าเมื่อวานครับนี่ 95 ช้างทอง 95 ช้างทองครับ มา คันนี้คือติดมัดจำแล้ว RT 100 บิ๊กจิ๋ว สยามครับ คุณกำลังเปลี่ยนล้อครับ ฟังคุณ กำลังเปลี่ยนล้อ กำลังเปลี่ยนล้อ ZT 155 DI <laughs> สยามคัดคูครับ อ่ะ สวัสดีครับ ครับ โนนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ สวัสดีแลงๆ ครับ อีหลีครับ มื้อนี้ครับ มา โอ้ย ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปครับ ช่วงเช้าๆ อยู่ทางอุดรครับ นะ วันนี้เย็นๆ ครับ 21 กันยามาทางสกลครับ เอารถไถมาส่งครับ เอาโครงมาส่ง แล้วมารับตัวครับ เพื่อบ่ให้การเสียน้ำมันเด้อ มาเดียวกันก็มารับไปด้วยครับ นี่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  RT 90ครับโครงบิ๊กจิ๋วโฉมใหม่ ซื้อไว้โดนเติมแล้วครับ เป็นเดือนแล้วครับเนี่ยจนลืมมาซื้อครับเอ๊ะ พอดีลูกค้าทางโคกศรีสุพรรณให้มาส่งโค้งบิ๊กจิ๋ว ถือโอกาสครับมารับ สมาชิกกลับไปด้วยขอบคุณทีมงานทางโคกศรีสุพรรณเด้อ แบ่งปันมาให้ครับ ขอบคุณมากๆครับ เพื่อนก็ไปส่งทั้งหนองคายประมาณนี้ เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยครับอุ้ย เช้าอยู่อุดรเย็นอยู่สกลครับ อีกประมาณ150โลฮอดบ้านครับเป็นขั้นต่ำเด้อ180ผลครับผมเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ เดินทางด้วยความปลอดภัยครับแวะซื้อกับเขาวกับน้ำครับนะ ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับ ทาง พี่ละครับโคกศรีสุพรรณพี่ละครับ สวัสดีครับ